ชนโดยสังเขป ชาติกำเนิด ท่านคุณยายคำบุ ทองพุ่ม เกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2477 ที่บ้านเลขที่ 40 หมู่ที่ 9 บ้านพนา ตำบลพนา อำเภอพนา จังหวัดอุบลราชธานี ณ ขณะนั้น ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อพร คุณแม่ป้องสาระ มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 6 คน ดังนี้ 1. นางสมรกองบุญ 2. นายหนูกรสาระ ถึงแก่กรรม 3. นางคำบุ ทองพุ่มผู้วายชน 4. นายทองสาระ ถึงแก่กรรม 5. นางศรีดาพลราช และ 6. นายบุญมาสาระ การศึกษา ท่านคุณยายคำบุ ทองพุ่ม ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านพนา อุดมวิทยากร จบการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียน คุณยายคำบุ ทองพุ่ม ได้สมรสกับคุณตาบุญเลิศ ทองพุ่ม มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน ดังนี้ 1. นางหริวรรณหาคำ และ 2. นายสุพันธ์ทองพุ่ม การครองตน คุณยายคำบุทองพุ่ม เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง มุมานะ บากบั่น ทำงานด้วยความขยันขันแข็ง รู้จักเก็บออมทรัพย์สินที่หามาได้ จนสามารถสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น เลี้ยงบุตรธิดาให้ได้รับการศึกษาอย่างดีทุกคน คุณยายคำบุ ทองพุ่ม ท่านเป็นผู้ที่มีใจใฝ่ธรรม มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารี ชอบทำบุญ ทำทานอยู่เป็นเนืองนิดมิได้ขาด เป็นอุบาสิกาประจำวัดบุรพา ระยะเวลานานถึง 30 ปี คุณยายคำบุ ทองพุ่ม เป็นภรรยาที่ดีของสามี เป็นแม่และยายที่ประเสริฐของลูกๆและหลาน พร้อมทั้งเป็นที่รักของเพื่อนบ้านและชุมชน วาระสุดท้ายของชีวิต เนื่องจากคุณยายคำบุ ทองพุ่ม ทำงานหนักมาตลอด ตั้งแต่เล็กจนโต เมื่อถึงวัยชรา ร่างกายย่อมเสื่อมโทรมลงไปตามวันเวลา เมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมา คุณยาย มีอาการเวียนหัวบ่อยๆ ได้เข้ารับการรักษาตามอาการ พบแพทย์เป็นประจำ เมื่อถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา คุณยายอาการทรุดลง จนกระทั่ง วันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 15 นาฬิกา คุณยายได้จากครอบครัว และญาติพี่น้อง ไปด้วยอาการอันสงบ สิริอายุได้ 90 ปี สี่คนหามตามตำนานท่านกล่าวย้ำ คือดินน้ำลมไฟในธาตุขันธ์ ประกอบเป็นตัวตนแตกต่างกัน ต่างเผ่าพันธุ์เพราะกรรมที่ทำมา สามคนแห่นั้นไซคือไตรลักษณ์ ใกล้ตัวนักแต่เหมือนไกลไม่ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตา มิอาจพาหลุดพ้นวังวนมาร อีกหนึ่งคนนั่งแคร่นั้นแน่นัก จิตหลงรักว่าเป็นเราน่าสงสาร เมื่อเกิดขึ้นก็คงอยู่ได้ไม่นาน ย่อมถึงการดับไปแต่ไรมา ยามมอดม้วยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา คือบุญบาปเท่านั้นติดตามมา บุญรักษาบาปชดใช้ไปตามกรรม ปริศนาธรรมนิสัยสอนให้คิด เพื่อเตือนจิตตนไว้ไม่ถลำ มีสติระลึกได้ใส่ใจจำ ถึงพระธรรมคำสอนพระศาสดา ในโอกาสนี้เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรม และเป็นการนำลึกนึกถึง คุณงามความดี ของท่านคุณยายคำบุทองพุ่มผู้วายชน ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ได้กรุณา นำท่านผู้มีเกียรติได้นั่งสงบจิตเป็นการเจริญจิตภาวนา เพื่ออุทิศให้คุณยายคำบุทองพุ่มผู้วายชน เป็นเวลาครู่หนึ่งเรียนเชิญครับ